สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาจะมาเรียน เรียนพละศึกษาครับ
มีใครมาด้วยครับ
มีมีเพื่อนมาครับแล้วผมก็เตรียมจะไปเรียนครับชุดเหมือนเลยครับแต่คนเนี้ยเขาเป็นเป็นหมาเขาก็เลยไม่ต้องใส่ชุดเขาแก้โป๊ครับ แล้วไปดูกันเลยครับ ขั้นต่อไปทำไงครับไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกเราต้องวอร์มร่างกายก่อนนะครับ
แล้ว
แล้วขั้นต่อไป
สไลด์ ไปข้างๆ
สไลด์ไปข้างๆครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง
เอา
สอง
มือแตะเท้าตัวเอง
สาม สี่ ห้า
มาถึงไม่มีเพลงอ่ะ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
หนึ่ง สอ
สอง
ง สาม
สาม สี่ ห้า
ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า
เก้า
สิบ
แล้วต่อไปเราจะเริ่มทำกิจกรรมกันนะครับรับไปชมกันเลยนะครับ
อ่าท่าแรกก็คือวิ่งอ้อม
อ้อมครับ
หนึ่ง
หนึ่ง อ้อมสาม สอง สาม
แล้วมาแตะมือแตะมือหมา
สอง
แตะมือ สาม เย่ท่าต่อไปก็คือสไลด์ข้างๆใช่ครับแล้วก็ไปแตะไปแตะกลวยอ่ะ
ต่อไป จะเป็นอย่างนี้เหรอ
สไลด์เลยครับ
อะไร
กลับมากลับมา โอเคอ้าวไปเลยอีกรอบนึงสไลด์ข้างๆ
นี่
yes อ่า
แต่เบาๆกลัวกลัวเพื่อนเจ็บ
โอ้กลัวเพื่อนเจ็บ อ่ากระโดดกลับมา <laughs> เออข้างอ๋อเหมือนขนาดข้างนี้กว่าใช่ไหมโอเคครับ ได้มาเลยมาเลย
โอ้ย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 
ถอยหลัง แตะกลับมา อ่ะหมาก็จะวิ่งไปตึ๊ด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 แตะอ่ะถอยหลังตึ๊ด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 แตะคิดดี อ่ะไป ถอยหลังถอยหลัง โอเค อ่ะนี่เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นนะอ่ะไปไปก่อนหนึ่งรอบ ไปใหม่ไปใหม่อีกหนึ่งรอบ โอเคแต่
หนึ่งสอง
โอเคมาไปเรื่อยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะต่อไป ไปใหม่
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ่ะต่อไป
โอ้ย เรามีกลวยอย่างนี้ด้วย ไม่น่าเชื่อว่าเรามีกลวยอย่างนี้ แล้วดูน้องกลวย
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
ป๊าป๊า เรามีกลวยครบเลยเหรอ
มีกลวยครบครับอ่ะ
ทำไม
ต่อไปเราจะต้องวิ่ง
ป๊าป๊าครับป๊าป๊าซื้อมาจากไหนอ่ะ
ซื้อมา อ่ะ อ่า โอเค โอเค สไลด์ สไลด์มาอีก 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 โอเค โอเค กลับมา อีกรอบหนึ่งไปอีกรอบหนึ่ง ไปอีกรอบหนึ่ง
รอบนึงเหรอ
อือฮึแบบเมื่อกี้ครับ
หนึ่งสองสามสี่
กลับมากลับมา
หนึ่งสองสามสี่
โอเคไปอีกรอบหนึ่งไปอีกรอบหนึ่งครับ
หนึ่งสองสามสี่
โอเค
หนึ่งสองสามสี่เพื่อนๆครับต่อไปเป็นการคูลดาวน์นะครับ
อ่ายืดกล้ามเนื้อ โอ้อย่างนี้เลยอ่าหนึ่งสอง สาม สี่
ห้า
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบอ้าวแล้วก็ ทำท่าไหนทำท่ายืดไปข้างข้างซ้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
สำหรับวันนี้จบที่พละนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องคิดดีด้วยนะครับบ๊ายบาย
ต่อไปเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ครับ